เพื่อนๆเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าประกันชีวิตสามารถลดหย่อนภาษีได้ แล้วจะลดหย่อนได้เท่าไหร่ จะเลือกประกันชีวิตตัวไหนดี คลิปนี้สรุปไว้ให้แล้วครับ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Money Buffalo Tax Saving Series 2022 ที่ผ่านไปทั้ง 3 EP ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำให้ไปดูย้อนหลังคลิกที่ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ เพื่อให้เข้าใจถึงวิธีการจัดการภาษีอย่างถูกต้องนะครับ รวมถึงสินค้าทางการเงินนะครับ ทั้ง SSF และ RMF นะครับว่าเป็นยังไงเลือกกองทุนปังๆเนี่ยเลือกยังไงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าไปดูเนี่ยลองเข้าไปชมกันดูก่อนนะครับสำหรับใน EP ที่ 4 นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักสินทรัพย์การเงินอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันครับเหมือน SSF และ RMF เลยนั่นก็คือประกันชีวิตนั่นเองครับแล้วประกันชีวิตลดหย่อนภาษีได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับประกันชีวิตนะครับเราสามารถนำเบี้ยประกันที่เราจ่ายในแต่ละปีเนี่ยครับไปลดหย่อนภาษีได้ตามจริงนะครับแต่ไม่เกิน 100,000 บาทครับและประกันชีวิตนะครับที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะครับจะต้องตรงตามเงื่อนไขดังนี้ครับ 1. ประกันชีวิตต้องมีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป 2. เงินคืนระหว่างสัญญาสะสมต้องไม่เกิน 20% ของเบี้ยประกันชีวิตครับ 3. อย่าลืมแจ้งความประสงค์ในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับซึ่งส่วนของเบี้ยประกันที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะครับก็เหมือนกับส่วนลดค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายเลยครับแต่เรายังได้ความคุ้มครองและผลประโยชน์เหมือนเดิมครับแต่ที่นี่ครับพอเราพูดถึงประกันชีวิตนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทำกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วประกันชีวิตนะครับเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางการเงินที่มีความสำคัญกับเราอย่างมากเลยครับคำถามที่น่าสนใจต่อไปนะครับก็คือแล้วทำไมเราควรทำประกันชีวิตครับถ้าถามว่าทำไมเราควรทำประกันชีวิตเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์เรานะครับมีความเสี่ยงอยู่ 2 เรื่องหลักครับที่เราไม่สามารถกำหนดล่วงหน้าให้กับชีวิตเราได้เลยครับเรื่องแรกก็คือการที่มีอายุสั้นเกินไปครับเรื่องที่ 2 คือการที่เรามีอายุยืนเกินไปนั่นเองครับเพราะเราแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะจากโลกใบนี้ไปเมื่อไหร่สำหรับใครที่มีครอบครัวนะครับหรือใครที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราโชคร้ายต้องจากไปก่อนวัยอันควรแล้วครอบครัวเราจะอยู่กันต่อไปอย่างไรหรือถ้าเกิดเรามีอายุยืนยาวนะครับแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องตามมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตที่เพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าเราจะต้องเตรียมเงินสำหรับการเกษียณที่เยอะขึ้นนั่นเองครับซึ่งประกันชีวิตนะครับจะเข้ามาแก้ไขปัญหาของ2เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับคำถามต่อไปนะครับแล้วเราควรทำประกันชีวิตตัวไหนดีก่อนที่เราจะตัดสินใจทำประกันชีวิตนะครับผมอยากให้ทุกคนมารู้จักแบบของประกันชีวิตกันก่อนนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยประกันชีวิตจะถูกแบ่งออกเป็น4แบบทั่วไปและ2แบบพิเศษนะครับโดยประกันชีวิต4แบบแรกจะประกอบไปด้วย 1. ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาจะเป็นแบบประกันที่เน้นเรื่องความคุ้มครองชีวิตเพียงอย่างเดียวโดยจะคุ้มครองภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่น1ปี5ปี10ปี20ปีนะครับโดยจะไม่มีผลประโยชน์ด้านสะสมทรัพย์หรือเงินคืนอื่นๆรวมอยู่ด้วยเลยนะครับซึ่งแบบประกันแบบนี้นะครับเบี้ยจึงจะต่ำกว่าแบบอื่นๆจะเหมาะกับคนที่ต้องการทุนประกันชีวิตสูงๆในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับเช่นช่วงที่กู้เงินเพิ่มอยากทำทุนประกันชีวิตเพื่อให้คุ้มครองหนี้เผื่อในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับ ส่วนวิธีการคัดเลือกของแบบประกันแบบนี้ก็ง่ายมากๆเลยครับ สามารถเลือกได้จากเบี้ยประกันเปรียบเทียบกับทุนประกันที่ได้รับเลยนะครับ แบบไหนมีระยะเวลาที่เหมาะสมกับความต้องการของเราและได้ทุนประกันเยอะที่สุด ก็ถือว่าน่าสนใจที่สุดครับ 2. ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ จะเป็นอีกหนึ่งแบบประกันชีวิตนะครับที่เน้นเรื่องความคุ้มครองชีวิตเป็นหลักเช่นกัน ซึ่งเราจะได้รับความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 90-99 ปีเลยครับ ซึ่งถ้าหากเรามีอายุครบตามที่กำหนดแล้วยังมีชีวิตอยู่นะครับเราก็ยังได้รับเงินก้อนกลับมา ซึ่งจะได้รับเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแบบประกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งแบบประกันแบบนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ต้องการสร้างหลักประกันส่งต่อให้กับคนข้างหลังเป็นหลักเลยครับวิธีการคัดเลือกนะครับนั้นก็สามารถดูจากเบี้ยประกันที่จ่ายทั้งหมดเทียบกับทุนประกันเลยครับถ้าจ่ายเท่ากันแล้วได้ทุนประกันมากกว่า ก็แปลว่าน่าสนใจมากกว่านั่นเองครับ 3. ประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ ประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะครับจะเป็นแบบประกันยอดฮิตเลยครับที่จะเน้นการออมเงินที่เน้นเรื่องของผลตอบแทนมากกว่าความคุ้มครอง เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมขอหยิบยกตัวอย่างแบบประกันออมทรัพย์จากเมืองไทยประกันชีวิตมาให้ดูแล้วกันนะครับจะเห็นได้ว่าโครงการเมืองไทย 101 plus นะครับจะเป็นแบบประกันที่จ่ายเบี้ยครั้งเดียว จากนั้นนะครับจะคุ้มครองชีวิตเรายาวถึง 10 ปีนะครับและทุกสิ้นปีที่ 2 4 6 8 นะครับจะได้รับเงินคืน 1% ของทุนประกันณวันเริ่มสัญญาครับและสิ้นปีที่ 10 เมื่อครบสัญญานะครับจะได้รับเงินก้อนคืน 101% ของทุนประกันณวันเริ่มสัญญาครับนอกจากนี้นะครับเราอาจจะได้รับเงินปันผลเพิ่มเติมเป็นโอกาสรับผลตอบแทนจากการลงทุนผ่านดัชนีระดับโลกอย่าง Citi Global Multi Asset USD VT5 Series 3 Index ซึ่งถือว่าเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เรามีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เองเราก็ควรเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเมืองไทยประกันชีวิตเองก็เป็นบริษัทที่มั่นคงและน่าเชื่อถือบริษัทหนึ่งเลยนะครับหรือจะเป็นอีกแบบครับเมืองไทย Smart Link 15/3 Global ที่จะทยอยจ่ายเบี้ยประกันทั้งหมด 3 ครั้ง แบบประกันนี้นะครับมีดีตรงที่การันตีเงินคืนทุกปีมั่นใจได้ในทุกสภาวะเศรษฐกิจเลยครับโดยจะได้รับเงินคืน 1% ของทุนประกันณวันเริ่มสัญญาทุกปีตั้งแต่สิ้นปีที่ 1 ไปจนถึงสิ้นปีที่ 14 เลยครับเมื่อครบสัญญาจะได้รับเงินก้อนคืน 300% ของทุนประกันณวันเริ่มสัญญาพร้อมโอกาสรับเงินปันผลเพิ่มเติมเป็นโอกาสรับผลตอบแทนเพิ่มเติมจากดัชนีระดับโลกอย่าง GS Momentum Builder Multi Asset 5 SER ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของดัชนีนะครับซึ่งเมืองไทยประกันชีวิตเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้ครับ ประกันออมทรัพย์นะครับจะเหมาะกับคนที่ต้องการเงินออมสร้างวินัยทางการเงินได้ทั้งความคุ้มครองชีวิตได้เงินเก็บพร้อมได้รับสิทธิลดหย่อนทางภาษีเพิ่มเติมสูงสุดถึง 100,000 บาทครับ 4. ประกันชีวิตแบบบำนาญและแบบสุดท้ายของประกันชีวิตแบบทั่วไปก็คือแบบบำนาญครับเหมาะกับคนที่สนใจวางแผนเกษียณเพราะแบบประกันนี้นะครับจะการันตีเงินคืนทุกปีหลังเกษียณเลยครับให้เรามีรายรับแบบสบายๆในชีวิตวัยเกษียณส่วนการลดหย่อนภาษีเนี่ยจะแตกต่างจากทั้ง 3 แบบข้างต้นเพราะเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีจะได้รับการลดหย่อนเพิ่มเติมได้อีกตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 15% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีแต่ต้องไม่เกิน 200,000 บาทนะครับทั้งนี้นะครับเมื่อนับรวมกับก้อนนี้นะครับ SSF RMF กบข กอช กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนและประกันชีวิตแบบบำนาญต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะครับนั่นก็แปลว่าถ้าเราจะลดหย่อนภาษีแบบเต็มแม็กซ์สำหรับประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับเราสามารถลดหย่อนได้ถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวจากส่วนของประกันชีวิต 100,000 และสิทธิ์ลดหย่อนจากประกันชีวิตแบบบำนาญอีก 200,000 บาทครับซึ่งประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยจริงๆก็จะเป็นประกันชีวิตตามชื่อของมันเลยนะครับคือเงินบำนาญที่เราจะได้เงินคืนหลังจากที่เราเกษียณไปแล้วนั่นเองครับซึ่งเราสามารถเลือกรับรายเดือนหรือรายปีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่าแบบโครงการเมืองไทย Return Retire เนี่ยจะเป็นแบบบำนาญที่ให้เราจ่ายเบี้ยสบายๆเพียง 5 ปีเท่านั้นครับจากนั้นเมื่ออายุครบ 60 ปี เราจะได้รับเงินบำนาญต่อเนื่อง 20%ของทุนประกันณวันเริ่มสัญญา ที่จะจ่ายยาวไปจนถึงอายุ 85 ปีเลยครับอีกหนึ่งตัวอย่างแบบประกันแบบบำนาญแบบนี้เนี่ยจะให้เราจ่ายเบี้ยครั้งเดียวเลยครับและหลังจากอายุ 65 ปีเป็นต้นไปจะได้รับเงินคืนทุกปีไปจนถึงปีที่ 99 เลยทำให้แบบประกันแบบบำนาญนะครับจะเหมาะกับคนที่ต้องการออมเงินสำหรับเกษียณทยอยรับเงินออกมาทุกปีเสมือนกับเงินบำนาญนั่นเองครับซึ่งประกันชีวิตแบบออมทรัพย์และแบบบำนาญนะครับที่เน้นเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยวิธีการคัดเลือกผลตอบแทนที่สูงเนี่ยสามารถดูได้จากสิ่งที่เรียกว่า IRR เพราะประกันจะมีการทยอยจ่ายเบี้ยรวมถึงการทยอยจ่ายเงินคืนทำให้เราไม่สามารถคำนวณแบบตรงไปตรงมาแบบการคำนวณทั่วไปได้นั่นเองครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการคำนวณในแอปพลิเคชันกันนะครับถ้าจะให้การคำนวณง่ายที่สุดนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า EZ Calculator เข้าไปที่ฟังก์ชัน IRR Calculator ได้เลยจากนั้นให้ใส่กระแสเงินสดเข้าไปครับเช่นถ้าเราจ่ายเบี้ยประกัน 10,000 ในปีแรกให้กรอกลบ 10,000 ที่ cash flow 0นะครับและถ้าได้รับเงินคืนในปีที่ 3จำนวน 20,000 ก็ให้ใส่ 20,000 ลงไปที่ cash flow ปีที่ 3 ครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วสามารถกด calculate เราก็จะได้ตัวเลขของ IRR ออกมาเลยครับ ยิ่งประกันชีวิตแบบออมทรัพย์และแบบบำนาญนะครับจะเน้นเรื่องของเงินออมและผลตอบแทน ซึ่งสามารถดูได้จาก IRR ยิ่งสูงก็ยิ่งน่าสนใจครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและทุนประกันที่ได้รับด้วยนะครับซึ่งเราสามารถลองเปรียบเทียบตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแต่รู้กันหรือไม่ครับยิ่งเราฐานภาษีสูงมากเท่าไหร่นะครับการซื้อประกันชีวิตแบบออมทรัพย์และแบบบำนาญจะยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นครับซึ่งจะเห็นได้ว่าจากแบบประกันโครงการเมืองไทย 101 plus และเมืองไทย Smart Link 15/3 Global จากเมืองไทยประกันชีวิตที่เรายกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าหากเราไม่ลดหย่อนภาษีใดๆเลยนะครับจะได้ IRR เท่ากับ 1 และ 0.7 ตามลำดับครับแต่ถ้าฐานภาษียิ่งสูงขึ้นผลตอบแทนก็จะยิ่งสูงขึ้นนั่นเองครับส่วนตัวผมคิดว่าประกันทั่วไปแบบต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของสภาพคล่องถ้าหากใครที่มีเงินเย็นต้องการเก็บออมระยะยาวเพื่อการเกษียณหรือว่าเพื่อเป้าหมายการเงินระยะยาวอยู่แล้วเนี่ยและยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีการเก็บออมเงินกับประกันชีวิตแบบออมทรัพย์และแบบบำนาญก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันครับทั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางเมืองไทยประกันชีวิตมากๆนะครับสำหรับแบบประกันที่ให้นำมาเป็นตัวอย่างประกอบใน EP นี้กับทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจประกันแบบต่างๆของทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับตอนนี้นะครับเขามีแคมเปญภาษีพาซ่ามีแบบประกันหลากหลายสำหรับการลดหย่อนภาษีเลยครับเพื่อเราสามารถนำเงินคืนภาษีไปซ่ากับกิจกรรมที่เราชอบได้เลยครับสามารถเข้าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.muangthai.co.th นะครับหรือโทรสอบถาม call center 1766 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับยิ่งซื้อช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับผ่อนสบายๆ 0% นานสูงสุด 6 เดือนเลยหรือรับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง 13% จากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับส่วนประกันชีวิตอีก 2 แบบพิเศษนะครับนั่นก็คือ Universal Life และ Unit Link นั่นเองครับส่วนตัวผมคิดว่าประกันพิเศษทั้ง 2 แบบนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะกับการลดหย่อนภาษีสักเท่าไหร่นะครับเพราะเบี้ยประกันที่จ่ายในแต่ละปีเนี่ยไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดเหมือนกับประกันชีวิตประเภทอื่นๆนั่นเองครับไว้ยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปแยกเกี่ยวกับประกัน 2 ประเภทนี้ให้อีกทีนึงนะครับว่าคืออะไรดียังไงเหมือนหรือแตกต่างจากประกันชีวิต 4 แบบแรกยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ EP ที่ 4 เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไมเราควรทำประกันชีวิตและเห็นภาพสำหรับการลดหย่อนภาษีด้วยประกันชีวิตมากขึ้นแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดู 3 EP แรกเนี่ยแนะนำว่าลองย้อนกลับไปดูกันก่อนนะครับเพราะผมสรุปเนื้อหาการวางแผนลดหย่อนภาษีแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับและ EP หน้าไว้เรามาคุยกันเรื่องการลดหย่อนภาษีด้วยประกันสุขภาพกันนะครับแต่ยังไงทุกคนก็อย่าลืมศึกษารายละเอียดความคุ้มครองเงื่อนไขข้อยกเว้นก่อนตัดสินใจทำประกันภัยด้วยนะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางที่เพื่อนๆรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับในการผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะครับ